Do you feel the vibes?
สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ chokkung TV นะวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft แล้วผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้กลับหัวแล้วก็ผูกเชือกไว้อย่างนี้นะหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค เรามาลองทำกันเลยนะ ของที่ต้องก็ไออันนี้นะ อันนี้จนมาถึงอันนี้โอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมหา ลืมหยิบของมาอย่างเอวิลโอเคครับ วางไป วางไอเอวิลเนี่ย แล้วก็เอาอันนี้ name tag นะ มาเปลี่ยนชื่อ เขียนว่าต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยครับ ตัวแรก GRUMM โอเคครับ แล้วก็เอาออกมาก่อน โอเค แล้วเราก็ออกมา เซตปึ๊บ แล้วก็เอาไอ้กัมนี่ออกมา เอาสัตว์ที่เราจะทำผมขอเปลี่ยนดีกว่า เอาเป็นไอตัวนี้แล้วกันตัวอะไรไม่รู้ อ๋อหมีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำไอ้ตรงนี้กันนะ สูงสูงเอาสูงแค่ไหนก็ได้นะ ตามใจสบาย ผมเอาสักประมาณนี้เลยโคตรแบบสูงเลยนะโอเค ก็ไปวางวางวางเดี๋ยว วาง วาง แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ วางไปครับ แล้วก็เอาไอ้อันนี้ค้ำนะ อ่ะ จิ้มไปที่มัน เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเชือกมา เชือก เชือก อ้าว อ๋อ ตัวนี้ใช้กับเชือกไม่ได้นะ ผมเอาเป็นหมูเหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเคครับ เอาหมู อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่ง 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 จะไปไหน เนม เฮ้ย กดผิดก็เอ้ย มันหนี โอเค แล้วเราก็ลากเชือกมันมาเลยนะ เฮ้ย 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 ไปไกล เฮ้โอ้ย โอเค ลากมาแล้วอึบหมูบินได้ ใส่ปุ๊บ เราก็ เอามาใส่ตรงนี้ เลยอ้าวยังไม่ใส่อีก ใส่ตรงนี้ ยังไม่ไปอีก ใส่ตรงนี้โอเคได้แล้ว มันก็จะกระเด้งดึงอย่างเงี้ย ก็เสร็จกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองผมขอลองทำอันนี้ก่อน จะทำไอ้ตัวนี้นะ ให้มันดูเท่หน่อย ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ เอายาล่องหน ยาล่องหน คืออันไหนก็ไม่รู้ อันไหน อ๋อ อันนี้ โอเค เอาตัวนี้มาเลย กลับหัวเอาต้องเป็นกำ กลับหัว แล้วปาไป นอเหมือนกับแบบ ที่มัน มีแบบดาบปักพื้นนะครับ เท่มากนะ ก็ถือว่าเป็นสอนอีกอันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์ ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ